เพื่อนอันนี้เองวันนี้อยู่กับเกมรถเนาะ ก็มาทำที่มีคนขอกันนะครับ คิว PlayGames เนาะขอรถ Formula ด่านแรงครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะผมจะแรงตกหรือเปล่า แต่ก็มันก็คือรถคันนี้นะครับ ผมก็ไม่ ค่อยเล่นนะครับ และกินก็มีแค่นี้ โอเคเนาะเดี๋ยวก็จะเล่นให้เลยนะ แต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจว่ารถคันนี้มันจะรอดหรือเปล่า เพราะไม่เล่นเลยนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ มันมาจากเครื่องพ่อนะครับ แท็บแท็บแท็บ เดี๋ยว Formula ดีที่มันเป็นแรงตันนะครับ แล้วมันคือผมมาแรงตันแล้วถ้าเกิดใช้ Formula เล่นเล่นด่าน ที่แบบ คนที่มี Formula นะครับเพิ่งได้มา มันจะมีคนแรงแบบไม่ตันนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันเนี่ย ก็ขอใครจะขอรถอะไรก็ขอมาได้นะครับ เนาะขอ map ได้นะครับ ด่านแรงหรือ map หรือ ด่านบัตรแดงก็ขอมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เล่นถ้าเกิดบัตรแดงแล้วผมเผลอเล่นไปแล้วอ่ะผมก็อาจจะไม่ได้ทำเนาะ แล้ว Roblox นะครับผม ใครจะให้เล่น map อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นซ้ำขนาดนั้นนะครับ แบบเหมือนมีคนขอ Blox Fruits แล้วอีกคนนึงก็ขอ Blox Fruits อีกคนนึงขอ Blox Fruits ถ้าเกิดรอบแรกที่ผมถ้าเกิดรอบแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่า ถ้าเกิดมีคนขอ Blox Fruits หรือ map อะไรแบบซ้ำๆเยอะๆผมก็จะอัดบ่อยหน่อยนะ เพราะเผื่อคุณผู้ชมน่าจะชอบแนวนั้น ตายผมเจอแรงตันหมดเลย มันยากมาก ฮอตดอทไอฮอตดอทนี่ตัวเร็วเลย ไปไปไป ฟุบ ไอตัวนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคือแบบอันนี้มันลงเร็วนะครับแบบนี้แปะมันลงเร็วแล้วนะครับผม เวละ ผมแพ้แล้ว โอ้ แรงรถเมื่อกี้เพิ่งเพิ่ม ด่านเขา บ้าปะเนี่ย ผมว่านะครับแรงผมได้รถเพราะวันนี้แต่ก็เล่นๆนะครับผมไม่เคยเอารถผมไม่ค่อยเอารถคันนี้ แต่มีคนขอ Formula บ่อยอยู่นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนน่าจะชอบกันนะครับ ไม่ค่อยมีคน น่าจะไม่เคยมีคนขอรถสปอร์ต จำไม่ได้อะมัน ไอรถที่มันแบบ ที่มันไวๆนะครับแต่ว่ามัน แบบถ้าเกิดกดค้างแล้วมันก็จะระเบิดอะน่าจะมีคนขอรอบหนึ่ง จำไม่ได้อะมันรถมันไม่ครบนะครับที่ผม ตอนนั้นอะถ้าเกิดทุกคนเคยดูคลิปแรกอะ ผมแทบไม่ได้อัพอะไรตันเลยครับผม เสร็จแล้วผมจะให้เลยดูตอนแรกอะผมติดอยู่ที่6,400 6,500ใช่ไหมด่านทะเลทรายแล้วก็กลายเป็น 14,000 หรือ 17,000นี่แหละ <coughs> และ CCEV ก็โค่นแชมป์ 11,400 ตายโคตรโง่ตอนนั้นแบบ เศร้าเลยนะครับอุตส่าห์เล่นเป็นสิบสิบตา เศร้าเลยตอนนั้นแบบเศร้ามาก เล่นไปสิบสิบตาสรุปตายโง่อ่ะคือมันแบบจมน้ำตายอ่ะ มันไม่ได้ยากนะครับมันจะเป็นแบบรูน้ำตรงกลางใช่ปะ แล้วมันจะเป็นแบบขึ้นไปเรื่อยๆตายหน้าเส้นชัยเอาจริงดิ นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นแล้วผมก็จมน้ำตายนะครับมันเป็นรูอะตรงกลาง อธิบายไม่ถูกนะครับแต่มันไม่ใช่แบบไอ้ตรงข้ามใหญ่ๆตรงนั้นนะ แล้วก็ไม่ใช่ไอ้ที่มันจะเป็นคลองที่มันแบบ เป็นเรียบนะครับมันแบบเป็นสูงไปเรื่อยๆแล้วผมก็โค่นแชมป์โดย ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับคุณ จะรู้ว่าผมจะได้แต้มเท่าไหร่แล้วคุณก็ต้องอึ้งอย่างแน่นอนเพราะมันเพิ่มมาเยอะอยู่ บ้าปะเนี่ย ติดหลุมเนี่ยนะแล้วปีนไม่ได้ด้วย ชิคเก้น นี่ครับนี่ครับ นี่ยังไงล่ะ 16,000 อยู่ที่สองแบบ all the time แต่ซีซั่นก็คือผมก็ต่ำ เนี่ยเขาจะมาตายตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้โปรอันนี้โปร ไอพวกแรงบอลแรงอะไรแบบนี้เนี่ยมันโปรนะครับมัน คือมันโปรอะไรเงี้ย แต่ทุกคนจะมาตายตรงนี้ เนี่ยไอตรงเนี่ยไอตรงซ้ำๆเยอะๆเนี่ยเห็นไหมไอตรงซ้ำๆเยอะๆเนี่ย มันจะมีหลุมขนาดใหญ่ที่มันผ่านยากนะครับ เนาะ ไม่ค่อยสบายเลยแหละเนี่ย ผมฟังเสียงเพลงแล้วมันหลอน มันแบบไม่ค่อยสบายหู แต่พ่อผมก็ให้เปิดเอาไว้อะ เพราะเสียงพัดลมมันดังไง ผมไม่ค่อยเล่น Formula แล้วครับฝีมือผมก็อาจจะแบบรถมันแบบรถมันคล้ายๆรถสปอร์ตเนาะแต่มันช้ากว่า มันก็เลยแบบเล่นยากสวย ตรงล็อกพอดีแล้วก็ตายพอดีด้วย หนึ่งแต้มโคตรตึงเลย แต้มลดรัวๆแล้วเนาะ มันเริ่มลดรัวแล้วครับ ก็ขอลดขอลดขอด่านมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคันซ้ำกันเยอะๆผมก็อาจจะ ถ้าเกิดมีคนขอซ้ำกันนะครับผมก็จะพูดทั้งสองชื่อเนาะว่ามีคนขออันนี้มานะครับกับคนนี้นะครับโอเคไหม สมมุติว่า คิว PlayGames นะครับ ขอสกูตเตอร์แล้วอมองกุสอิซ่า ผมสมมติเฉยๆนะครับขอเหมือนกันเนาะผมก็จะพูดทั้งสองคนเลยนะครับ ว่าทั้งสองคนขอนี้นะ ฉันจะพาเธอลอยดูดิรถมันไม่ข้าม เฮ้ยด่านนี้เซียนด่านนี้เซียน เชโด โคตรเซียนโคตรเซียนเรียบร้อย เฮ้ย22เลยนะเฮ้ยเฮ้ยตึงกันไปตึงกันไป ดูดิ เนี่ยไม่ใช่ ลำดับไม่เยอะหรอกครับแต่ผมก็จะดูเอ๊ เอ๊ะเอ๊ะ อ้าว โอเคเพื่อนวันนี้ไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตาม ขอได้นะครับด่านพวกนี้ขอได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดอันนี้มันหมดเวลาผมก็เล่นให้ไม่ได้ หรือคุณจะขอลดทุกอย่างก็ตาม เนี่ยลดพวกนี้ได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดเป็นคันนี้นี่แบบ ผมนี่จะโกรธมากๆนะหยอกหยอกขอมาได้นะแต่มันเล่นแบบผมไม่เคยเล่นแรงแล้วผมก็ตกรัวๆเลย ตึงมากตึงมากขอลดได้นะครับบ๊ายบายกดไลค์กดไลค์ ไปดูคลิปกอริลลากันด้วยนะครับ